เรามาเยี่ยมกลุ่มอาชีพนะคะ เป็นการทอสบายนะคะ เราจะมาคุยกับท่านวิทยากรกันท่านวิทยากรแนะนำหน่อยค่ะว่าการทอสบายมีลายอะไรบ้าง
ก็อันนี้จะเป็นลายลายเต่านะคะค่ะเขา
ค่ะ ลายเต่าใช่ไหมคะ
แถวบ้านเราจะเรียกเต่าน้อย
เออเต่าน้อยอ่าค่ะ
ค่ะ
มีลายไหนแปลกๆอีกคะอ่าเดี๋ยวมาด
อันนีู้ลาย
มาดูทางนี้
ลายส่วนลายนี้จะเป็นลายเอื้อเหมือนผ้าแพรเหยียบ
ค่ะ อ๋อลายเอื้อ
ค่ะ ค่ะลายเอื้อเหมือนผ้าแพร
อ๋อ ลายเอื้อแบบเหมือนผ้าแพร
ค่ะเหมือนผ้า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 เก็บผ้าแพรเหยียบค่ะเหมือนเสื้อเก็บค่ะ
อืม เอาเสื้อเก็บใช่ไหมคะ อ๋ออ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วมีลายไหนอีกคะอันนี้คือกลุ่มอาชีพของกศนตำบลสุขสวัสดิ์ค่ะ คุณครูวรารัตน์มีลาย
อันนี้ดอกหมากไหม ไม่มีค่ะ ดอกหมากตัวนี้ไม่ได้เอามาค่ะ
อืม อืม นี่แนะนำ
อันนี้จะเป็น
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเอื้อเหมือนกันแต่จะเป็นเป็นดอกดอก
เออ เอื้อม
ดอกดอกแล้วเราก็จะมาทำเป็นเอื้อ
อืม อ๋อ เป็นลายดอกที่เป็นเอื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีทอได้ทั้งไหมแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
สำหรับวันนี้กศนเราเรียนการทอสำหรับด้ายก่อนเนาะ
ได้ก่อนค่ะ
อืมค่ะ แล้วทอถ้าสมมติว่าทอสวยๆนี่เรามีส่งที่ไหนบ้างคะ ขายยังไงคะท่านวิทยากร
ส่งที่ไหนบ้างตามตลาดนัด
ค่ะ
ตามอำเภอเลยค่ะ
โอ้ตลาดนัดตามอำเภอ
ค่ะตลาดนัดตามอำอำเภอ
อืมค่ะ อันนี้แล้วก็ทำขายออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ออนไลน์ก็จะมีแม่ค้าค่ะส่วนมากจะส่งแม่ค้าออนไลน์ในหมู่บ้านเขาจะมีแม่ค้ารับซื้อที่เขาจะขายอยู่กรุงเทพ
อืม อ๋อโอ โอ้ค่ะ โอ้ใช่ไหมคะ แต่เป็นผลผลิตจากบ้านเรานี่เลยของสุขสวัสดิ์
จากบ้านเราค่ะ ของสุขสวัสดิ์
โอ้เยี่ยมมากเลยท่าน
ทำหลายหมู่บ้านแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะอ๋อวันนี้ท่านวิทยากรได้มาให้ความรู้นะคะ วิทยากรชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อนางสาวเพชรีบริสุทธิ์ค่ะ
โอ้นางสาวเพชรีบริสุทธิ์ขอบคุณคุณเพชรีมากนะคะ ที่มาถ่ายทอดความรู้ให้กับกศนของเราผู้เรียนสายอาชีพของกศนเรานะคะ ขอบคุณที่มาถ่ายทอดวิชาความรู้แล้วก็จะได้เอาผ้าสวยๆของชุมชนเราไปขายให้กับทางบ้านอื่นเนาะก็นำรายได้เข้าสู่ชุมชนเรานะคะนี่คือผู้เรียนของกศนอำเภอไพรบึงสำหรับกศนตำบลสุขสวัสดิ์นะคะ เรียนก็เรียนอาชีพเป็นยังไงบ้างแม่ มีความสุขไหมวิทยากรถ่ายทอดความรู้ดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอ้ดีค่ะ ทางนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
ดีค่ะเออแล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ
ค่ะ
อ่าค่ะเดี๋ยวต้องถามอีกคนหนึ่ง <laughs> เป็นยังไงบ้างคะแม่
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมคะเออจำได้ไหมล่ะนี่
จำได้ค่ะ เบิ่งตัวอย่างค่ะเบิ่งตัวอย่าง
<laughs> อ๋อจะมีตัวอย่
จำเลย
เออ เวลาเราลืมเราก็ดู
าง
เออมีลูกอะไรบ้าง
นี่ไงคะเพราะว่ามันจะมีการดึงข้างล่าง
อ๋อใช่ไหมคะใช่ไหมคะนั่นเห็นไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเนาะได้มาฝึกทำแบบเนี้ยหลังจากภารกิจการงานที่ท้องไร่ท้อง
อ๋อ
ใช้เวลาว่าง
นาใช้เวลาว่าให้เกิดประโยชน์นะคะต้องขอบคุณท่านวิทยากรนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะที่เรียนกศนของเราเห็นไหมมีหลายอย่างเลยอันนี้เรื่องอาชีพนะคะก็อันนี้ก็จะบันทึกคลิปวิดีโอไว้แล้วเอาไปเปิดดูเนาะคือกลุ่มเนี้ยที่ตั้งแล้วเกิดมีใครสนใจนี่สบายผ้าสบายลายขีดของเราลายสวยๆนี่สามารถสั่งได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ